คนชอบรายการผมส่วนใหญ่ชอบเรื่องของการแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศ อันดับหนึ่งเลย มีคนต้องการที่อยากจะ เขาเรียกว่าฝ่าวิกฤต หนี้สินชีวิตที่แบบ ต้องทำงานแล้วก็หาเงินมาจ่ายแต่หนี้จ่ายแต่ดอก ไม่ผิดครับ แต่เป็นเพราะว่าเรายังไม่เก่งพอที่จะ manage เรื่องของการใช้จ่าย เพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยโดยเฉพาะคนรุ่นเก่าตั้งแต่อายุ 35 ปีขึ้นไปเนี่ย หรือรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่าหรือรุ่นปู่รุ่นคุณตาคุณยายหรือลุงป้าน้าอาแล้วกัน เขาไม่ได้มีการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ accounting คือการทำบัญชี หรือการทำ budget หรือการทำงบประมาณส่วนบุคคลนะครับเช่น personal budget ก็เราสามารถที่จะเรียนรู้ได้ปัจจุบันนี้ก็ กดเข้าไปถามใน Google เขียนพิมพ์เข้าไปใน Chat GPT หรืออะไรก็ได้ที่มันให้คำตอบเราเช่นอาจจะใน YouTube Channel ช่องไหนก็ได้พิมพ์คำว่าการทำบัญชีแบบส่วนตัวแบบง่ายๆอะไรเงี้ยครับ ทั้งหมดเนี่ยเป็นเพราะเราไม่มี ความคิดที่จะ เขาเรียกว่าการใช้เงิน แต่เราคิดอย่างเดียวว่าเราอยากจะได้อะไร ฉะนั้นมันก็เลยเป็นที่มาว่า ลูกหลานของเรา คนรักของเรา พ่อแม่ของเราอยากได้อะไรเราก็ไปหาเงินมาเพื่อให้เขาได้ จะมาด้วยวิธีไหน ก็ต้องทำ ฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยเป็นเรื่องของการที่แบบ ให้ไม่จบ แล้วชีวิตเราก็จ่ายหนี้ไม่จบ และที่สำคัญที่สุด มันไม่หมดไม่สิ้นสักที การขอการต้องการความต้องการของคนเนี่ยมันไม่มีวันจบสิ้นหรอกวันนี้ต้องการนี่พรุ่งนี้ต้องการนั่นเดือนหน้าต้องเอาอีก ทั้งหมดเนี่ยเป็นเพราะว่าความไม่พอ แต่ถ้าเราคิดว่าความไม่พอมันเกิดจาก เราแหละยอมแพ้ แล้วเราไม่เคยแข็งขันกับมันว่าอ่ะ อันนี้ต้องไม่สมควรเพราะมันไม่จำเป็น ฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองถึงความจำเป็นเนี่ย มันจะลดจากความต้องการลงมาทันที แล้วถ้าคุณผู้ชมทานอาหารมื้อเดียวแบบทฤษฎีผม เงินเหลือเก็บ ผมเคยบอกแล้วว่ากิน3มื้อเหลือมื้อเดียวเนี่ยอีก2มื้อกลายเป็นเงินเก็บระยะยาวนะ เดือนหนึ่งถ้ากินมื้อละ100 2มื้อก็เป็น200 30วันก็ 6,000 บาท12 เดือนก็ 72,000 บาท นี่เป็นการหาเงินเก็บสะสมโดย ลดจำนวนอาหาร จำนวนมื้ออาหารนะครับ บางคนบอกทำไม่ได้ก็ลองดูสักเดือนหนึ่งทำสักครั้งสองครั้งไหม กินทุกวันวันละ3มื้อ บางครั้งขั้นต่ำ3เนาะ แล้วก็เดือนหนึ่งสักเหลือ2มื้อสัก2วัน3วันไหมหรือ10วันก็ได้10วันก็ เป็นพันแล้วนะถ้ามื้อละ100 10วันกิน2มื้อเหลือ2มื้อเนาะ10เดือน12เดือนก็ 12,000 นี่แบบเอาง่ายๆเลย แต่รายการผมเนี่ยมีคนสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศ ซึ่งไม่เคยมีใครพูดเรื่องนี้นะ แล้วก็ไม่มีใครรู้ความลับนี้คิดว่าอย่างเดียวคือทำงาน ถ้าไม่พอก็ไปทำงานเพิ่ม หรือถ้าอยากได้เงินเพิ่มก็ลงทุนเพิ่มแต่หารู้ไหมว่าใครจะมาซื้อกับเราถ้าเราทำธุรกิจ เราคิดว่าเราจะขายหมดเหรอ แล้วของที่ขายไม่หมดมันก็คือ เงินที่ต้องมาหักลบเกี่ยวกับเรื่องของต้นทุน แล้วก็เสียเวลาของเราด้วยค่าเสียเวลา ทั้งหมดเนี่ย การหาเงินเป็นเพราะว่าเราต้องการเงินกระเป๋าจากเขาใช่ไหม ด้วยการแลกเปลี่ยนจากแรงงาน จากมันสมองของเราอะ แต่นั่นคือผิดวิธีครับ อันนั้นเราทำได้เท่าไหร่เราก็ได้แค่นั้นแหละมากกว่านั้นไม่ได้เพราะมันมีลิมิตมันมีเพดาน แต่ถ้าเราคิดว่าเงินเดินไปหาเงินได้ไหม ได้สิ เช่นบางคนก็คิดเงินไปหาเงิน เดินไปหาเงินก็เอาเงินไปซื้อทอง แล้วก็ขายทอง ก็ได้เงินกำไรกลับมาอันนั้นเงินไปหาเงินเหมือนกันแต่ บอกไว้เลยว่ามันมีความเสี่ยง เราได้ยินข่าวคนถูกโกงเรื่องทองหรือทองตกราคาทองตก หรืออีกในหนึ่งก็คือไม่มีใครมานั่งรับซื้อทอง มันต้องเป็นร้านที่รับซื้อทอง หรือว่าบริษัทที่รับซื้อทองรับซื้อขาย พอเรามาเจอเขาบอกว่าจะให้ดอกเบี้ยเท่านี้ ในต่อเดือนต่อปีอันนั้นไม่เรียกว่าการให้เงินไปหาเงินละ อันนั้นเขาเรียกว่า เป็นการคาดคะเนซึ่งความเป็นไปไม่ได้มันเกิดขึ้นได้ แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆเจอคนหลายคน หมดไปกับเรื่องทอง ทองคำแท่งหรือทองคำ นี่เรื่องจริงนะ คนใกล้ตัวผมเนี่ย เป็นอาจารย์อยู่ที่โรงเรียนมหาวิทยาลัยพายัพ ท่านหนึ่ง หมดเงินไปกับทอง มูลค่าที่หมดไปเนี่ยไม่ต่ำกว่าเกือบ20 ล้าน แล้วก็เงินก็เอาไปจมกับตรงนั้นทั้งครอบครัว ซึ่งเฉพาะแค่พี่ผู้หญิงคนเนี้ยก็มหาศาลแล้วนะ แต่พอผ่านไป3 ปีไม่เกิน4 ปี ไม่เห็นทองด้วย แล้วทองตก เหลือมูลค่าแค่5 ล้านบาท แต่ลงทุนไปตั้ง20 ล้าน เกือบ20 ล้าน คุณผู้ชมคิดว่านี่เป็นการเงินไปหาเงินไหม หรือบางคนก็อาจจะเปิด Account แล้วก็ไปเล่น อัตราแลกเปลี่ยน ในตลาดหลักทรัพย์อย่างเงี้ยหรือตลาดแลกเปลี่ยนเงินตราที่ ไม่เห็นเงินนะ แค่ เป็นกราฟที่ถูกหลอกขึ้นมาแล้วในที่สุด รอบแรกก็เบิกได้รอบสองเบิกได้พอผ่านไป3เดือน4เดือน6เดือน เบิกเงินไม่ได้ บอกว่าต้องจ่ายเงินเพิ่มหรือเพิ่มเงิน ผมกำลังจะบอกว่าทฤษฎีผมคือแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศคือเอาเงินของเราเป็นเงินสด ไปแลกเป็นสกุลเงินต่างประเทศที่เป็นเงินสดแล้วอยู่ในมือเรา นั่นคือที่มาว่าทำไมผมถึงทำกำไรเพราะผมเป็นคนกำหนดการกำไร อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมสามารถทำกำไรด้วยการทำกำไร30สตางค์ ต่อครั้ง 10,000 เหรียญก็ได้ 3,000 บาท ทำ10ครั้งก็ได้ 30,000 บาท อันนี้เห็นเงินแน่ๆเพราะเงินไปแลกมาต้นทุนได้กลับมา บางคนบอกไม่มีความคิดไม่มีความรู้เรื่องนี้ ก็ลองเข้าไปในช่องของผมในคลิปวิดีโอ ไปดูวิธีการแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศซึ่งผมไม่ได้รับเปิดบัญชี และผมไม่ได้รับเป็นคนแลกเงินให้ ผมเป็นคนแค่ให้ความรู้ว่าชุดความรู้เนี่ย ถ้าคุณทำกำไรแบบเนี้ย คุณรู้นี่ว่าคุณซื้อมาเท่าไหร่ คุณก็แค่รอขายกำไร30สตางค์อย่ารอนาน ที่ผมบอก30สตางค์นี่คือโดยเฉลี่ยมันต้องได้ แล้วเวลาผมทำนายดวงเนี่ยผมก็รู้อัตราแลกเปลี่ยนว่ามันจะขึ้นไปกี่บาทใน1ปี บางครั้งขึ้นไป3บาท5บาท6บาทยังเคยเลย ฉะนั้น เมื่อเรารู้ตรงเนี้ย ดีกว่าเราเอาเงินไปไว้ในธนาคาร